เดี๋ยวผมก็กราบสวัสดีนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับช่างตั้มหรือ Tommy Stitch นะครับผมวันนี้ก็อาจจะมีเสียงนะครับมีเสียงแทรกซ้อนมานิดหน่อยเพราะว่าข้างร้านเขา ได้ ทำ ทุบกระพงกำแพงตัดนู่นตัดนี่เรื่องของเขานะครับผมโอเคผมจะมาสอนวันนี้ ผมจะมาสอนการแปะแบบเต็มหลังนะครับก็หมายถึงว่าออกแบบงานนะสมมติขนาดเต็มแผ่นหลังนะฮะว่าจะใช้โปรแกรมอะไรในคอมพิวเตอร์นะครับผม ใช้โปรแกรมอะไรตัดนะครับนี่อันดับแรกครับผมใช้โปรแกรมนี้นะครับผม ตามนี้เลยนะครับ Photo อะไรวะเนี่ย Scape นะประมาณนี้ฮะ <laughs> โอเคนะครับ แล้วก็เป็นโปรแกรมปิดก็คืออันนี้ ผมไม่ได้ใช้ Photoshop นะครับ เป็น PowerPoint ป่ะอันเนี้ย ก็ดูแล้วกันนะเนี่ยตัว P นะฮะมันจะติดมากับโน้ตบุ๊กทุกๆคนนะ Microsoft PowerPoint น่าจะใช่นะครับเนี่ยประมาณนี้แหละเนาะทีนี้เรามีรูปแล้วคือรูปนี้นะครับ ผมจะตัดให้ออกมาให้เป็น4ส่วนนะเป็น4ส่วนแล้วค่อยเอามาต่อกันนะฮะ ส่วนหนึ่งก็ขนาด A4 ขนาด A4 ก็เหมือนพูดง่ายๆครับ A4 4แผ่นนะแต่เป็นรูปนี้โอเคเรามาดูกันเลยนะครับ อันดับแรกครับ Copy ก่อน ไป Copy ไปก่อนง่ายๆนะ เฮ้ยผมหาตัว Copy ไม่เจอแป๊บนึงผมกดเอาในนี่เลยแล้วกันนะก็กด Ctrl แล้วก็กดตัว C นะ Ctrl C นะครับผม แล้วก็มาเปิดข้อนี้Ctrl V นะอันนี้ใช่ไหมฮะ อันนี้คือแบบคร่าวๆนะผมต้องเอามาวางไว้อย่างเงี้ยไม่งั้นผมจะดูไม่ออกนะฮะว่ามันแบบมันมาที่ผมตัดมามันครบหรือเปล่าเนาะโอเคนี่ปิดไปก่อนนะปิดหน้าจอพับหน้าจอก่อน เปิดอันนี้ขึ้นมาฮะ นี่ Photoscape อะไรเนี่ย คอมผมค่อนข้างช้าหน่อยนะ โอเคนี่มันจะมาประมาณนี้นะครับมันจะมาประมาณนี้นะ มาประมาณนี้จะขึ้นว่าเข้าไปที่แบ่งภาพนะครับนี่ตัวนี้เลย แล้วก็เข้าไปที่เพิ่มภาพ นะครับ ง่ายๆครับผมทำง่ายๆไปเรื่อยๆฮะ ไม่ได้ไอ้นี่มากมายนะผมว่าเป็นว่าโปรแกรมนี้ตัดง่ายสุดแล้วก็ สบายสุดแล้วทีนี้เข้าไปที่เดสก์ท็อป นะก็คือมันอยู่หน้าจอเรานะฮะ เดสก์ท็อป ดึงมาเรื่อยๆหารูปกัน รูปไปไหนวะ เอ้ยนกนี่อันนี้ถูกแน่นอน เห็นไหมในตอนนี้มันตั้งอยู่นี่ปรับอันนี้นะ ไอ้คอลัมน์กับแถวเนี่ย นะเราปรับเป็น2 2มันจะเป็น1 2 3 4นะเห็นรอยไหมนี่นะจะเป็นรอยเป็นเหมือนว่าปรับปะอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าถ้าเกิดเราเพิ่มไปก็3อย่างอย่างละ3ก็จะเป็น1 2 3 4 5 6 7 8 9อ่ะ9แผ่นถูกไหม แต่นี้ มัน4ส่วนใหญ่นะครับ แค่4แผ่นเนี่ยก็เต็มหลังแล้วแหละมันจะพอๆขนาด A2 นะฮะที่เราปริ้นออกมาก็ประมาณขนาด A2 ใช่ไหมแต่นี่เราตัดเป็น4แผ่นเป็นขนาด A4 นะ โอเคผมจะเอาประมาณนี้1 2 3 4นะ กดเลยแบ่ง นะครับ กดคลิกอันนี้นะฮะให้เป็นลงหน้าเดสก์ท็อปนะหรือว่าอันเราที่เรากำหนดเองนะฮะอันนี้ผมตั้งไว้แล้วลงหน้าเดสก์ท็อปนะแล้วกดคำว่าแบ่ง ปั๊บกดโอเคครับแค่นี้พอแล้วก็ปิดจอลงนี่ ปิดเลยนี่มันจะมาอยู่ข้างหน้าหมดเลยนะฮะที่เราตัดมามีอันนี้ อันนี้ ใช่ป่าวะเดี๋ยวนะอันนี้ ก็ขอดูนะแป๊บนึงนะอันนี้ไม่ใช่ อันนี้ แล้วก็อันนี้ นี่ฮะ4อัน1 2 3 4นะฮะ ดึงภาพเข้ามาครับผม ดึงภาพเข้ามาเลย โอเค ดึงหนึ่ง เอากดผิดเดี๋ยว อันนี้นะครับ ผมก็ไม่ค่อยได้ทำนานแล้วแหละมันก็อาจจะมีลืมๆไปบ้างนะ อันนี้ มันก็ได้แค่3นี่หว่า อันนึงไปไหนวะอันนึงอันนี้ป่าวะ ไม่ใช่ อันนี้ตรงนี้ โอเคนะครับนี่ครบ4 1 1 2 3 4เฮ้ย1 2 3 4นี่4อันนี้ อันนี้คือแบบต้นฉบับนะ ทีนี้ผมจะเริ่มมาทำการประกอบนะคือปริ้นอย่างละแผ่น นะครับ นี่เราก็ดึงไปเลยให้มันเต็มขอบนะชนขอบเลยนะ ขนาดไซส์อะไรเท่าไหร่ก็ช่างเขา ประมาณนี้ ให้มันเต็มกระดาษ A4 นี่ นะครับ นี่ประมาณนี้ นี่ประมาณนี้นะมันก็จะชนอย่างนี้ใช่ไหมฮะมันก็จะปริ้น สักครู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะเนี่ย ได้แล้วเพราะมันก็เต็มขนาด A4 ใช่ไหมแล้วที่แบบต่อไปเราก็เอาวัดจากขนาดอันนี้ ดึงนี้ออกมาใช่ไหม เอานี่มากางใส่กันเลย ให้มันเท่ากันหมดนะครับ นี่ให้มันเท่ากันหมดเลย นี่ปุ๊บเนี่ยมันก็จะเท่ากันแล้วเห็นไหมแล้วก็มาปริ้นทีละรูปทีละรูปเนี่ยเห็นไหมค่อยๆประกอบเงี้ย ทำเงี้ยไปเรื่อยๆครับผมจนครบ4แผ่นแต่ว่าต้องเมนหลักอย่าลบอย่าเพิ่งลบไอ้ตัวเมนหลักคืออันแรกนะเพราะอันแรกมันเป็นขนาดของที่ว่า มันเป็นขนาดต้นแบบอันเนี้ย เราต้องเอาอีก3 1 2 3เนี่ยมาวัดใส่ขนาดอันนี้แล้วก็ปริ้นออกมาปุ๊บแล้วก็เอามาต่อกันครับ แล้วเราก็ตัดขอบกระดาษออกมาปุ๊บแล้วก็มาค่อยๆมาต่อกันเอาผ้าเทปแปะ แล้วก็เรามาเอาผ้าเทปมาแปะใช่ไหม แปะพาดไปปุ๊บแล้วก็ copy ได้เลยอันนี้ครับผมเนี่ยโปรแกรมนี้ง่ายๆเลยนะเป็นไง แต่ว่าแจ่มนะครับผม โอเคนะครับอันนี้ก็คือเทคนิคง่ายๆนะเทคนิคง่ายๆกับการใช้โปรแกรมที่มันง่ายๆผมคิดว่า คุณผู้ชมหลายๆท่านนะครับ อาจจะได้เคยใช้หรือบางคนอาจจะไม่เคยใช้ก็ลองไปดูนะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ทำง่ายมากแล้วก็มันเป็นโปรแกรมพื้นฐานนะติดมากับคอมด้วยทุกเครื่องก็ต้องมีนะโปรแกรมตัวนี้นะทุกเครื่องต้องมีเลย2ตัวนี้เลยนะโปรแกรมนะ โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้านล่างผมด้วยนะครับผม วันนี้ผมช่างตั้มหรือ Tommy Stitch ครับขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ